สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเตยก็จะมาทำ ลูกชิ้นอกไก่นะคะ เราก็จะ ใช้อกไก่นะคะ ที่ไม่มีหนังเลยนะคะหนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลนะคะอ่ะมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงไป ปั่นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะ ก็หั่นไก่นะคะ เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ก็ชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆ หรือใครจะใช้ เอ่อ ไม่อยากมานั่งหั่นก็ใช้เนื้อไก่บดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ซื้อเป็น เอ่อ อกไก่จะดีกว่า เพราะว่าได้เนื้อ ล้วนๆนะคะ เราต้องการทำลูกชิ้นอกไก่นะคะ คลีนคลีนทำกินเองนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารโบแรกซ์นะคะทำเองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะก็ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ตรงช่วงปั่นเนี่ยไก่มันก็จะ ข้นไปนะคะ มันก็จะปั่นไม่ไปก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ อืม ก็จะได้ออกมา ใส่น้ำนี่นี่นี่ประมาณครึ่งโลนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปสัก สัก เกือบเกือบแก้วอะค่ะ ก็จะเนียน นะคะ ก็จะเนียนเนียนแบบนี้นะคะ เนียนมากๆเลย นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นอีกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาปรุงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ จะเนียนอย่างนี้เลย นะคะ ไม่ใส่ผงไม่ใส่ สารกันบูดใดๆนะคะทำไว้ทานเองค่ะ เป็นยังไงคะนี่เนียนมากเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อไก่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ปั่นเนียนมากๆเลย เหนียวเด้งๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ นี่ประมาณนี้นะคะ แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดา ประมาณสัก หนึ่งช้อนชานะคะ ช้อนชาเล็กๆนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ผงกระเทียมนะคะ พอดีไม่มีผงกระเทียมนะคะ ก็มีกระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ ก็ใส่กระเทียม เจียวลงไปสักหน่อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ทีนี้ใส่สักสามช้อนชานะคะ สี่ก็ได้ เราชอบนะคะ เราชอบกระเทียม เราชอบพริกไทยนะคะ ใครชอบ มากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ อัธยาศัยเลย เดี๋ยวจะแอบใส่ พริกไทยเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบพริกไทย นะฮะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเอาลงไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เครื่องทั้งหมดนะคะ มันมันเข้ากัน ให้ทั่วถึงนะคะ โดยเราเราคลุกเคล้าแบบนี้มันจะไม่มันจะไม่ทั่วนะคะ ปั่นไก่เสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลุกสักครู่นะคะ แล้วก็จะเอาลงไปปั่นอีกครั้งหนึ่งให้มัน เนียนๆเข้ากันให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามา ซีลนะคะ ไปใส่ช่องฟิตสัก สี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาทำปั้นเป็นลูกชิ้นกันนะคะ อ่า อันนี้นะคะ หลังจากที่ ปรุงนะคะ เสร็จเราก็เอาลงไปปั่นใหม่ ดูความเหนียว นี่นะคะ ดูดูความเหนียว เหนียวเด้งมากๆเลยนะคะ นี่ซีลเรียบร้อยแล้วนะคะ ซีลพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ สี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอามาทำ ลูกชิ้นกันนะคะ โอเค มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาสำคัญนะคะ นี่เอาไปเข้าฟรีซมานะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็จะมา ถึงเวลาปั้นลงกระทะกันแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ อืม ก็ใส่ถุงมือซะหน่อยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ ต้มน้ำให้เดือด แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาไฟกลางลง น้ำเดือดๆนะคะ เบาให้น้ำนิ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอด ลูกชิ้นลงไปนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทำไมต้องต้องให้น้ำนิ่งนะคะ จากน้ำเดือดๆให้มันนิ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะสุกเร็วเกินนะคะ ตอนนี้ น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยอดให้ดูนะคะ นี่แล้วก็ ปิ้นบีบมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนนี้ตักนะคะแล้วก็หยอดลงไป ลูกก็จะประมาณนี้ นะคะ ลูกประมาณนี้น้ำนิ่งแล้วนะคะน้ำเริ่มนิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะหยอดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวหยอดเสร็จแล้วก็ จะไปส่องให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งหม้อเลยนะคะอันนี้คือประมาณหนึ่งกิโลนี่ดูความเด้งนะคะ นี่นะคะ เด้ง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 ผ่าให้ดูก่อน นี่ มาดูความเด้งนะคะ อืม เด้งดึงดี แน่นอร่อย อร่อยก็ซื้อเยอะค่ะ อืมได้หนึ่งหม้อเลยนะคะ อันนี้เนื้อไก่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะได้หม้อขนาดนี้เลย เรียบร้อยนะคะเอาไว้ ทำผัดกะเพราเอาไว้ทำ อาหารเอาไว้ จิ้มน้ำจิ้มทานเล่นนะคะ เผ็ดร้อนพริกไทยนะคะเพราะว่าชอบพริกไทยก็เลยใส่พริกไทยเยอะนะคะแล้วก็หอมกระเทียม อืม อร่อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ